โอ้โหพี่น้อง ชวนชมสี สวยๆนะที่ร้านคุณกิ๊กนะฮะวันนี้ตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ นี่มีสีสวยๆแบบนี้มาให้ชมกันนะ ก็ กระถาง ละ120นะเนี่ยน่าสนใจฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาเดินตลาดนัดอีกวันหนึ่งฮะเป็นวันอังคารนะฮะ ก็ ของก็จะขายกันหมดแล้วแหละเหลือไม่กี่อย่างแต่วันนี้มาสะดุดตาตรง ชวนชมสีนี่แหละดอกสีสวยนะเนี่ย ที่ร้านคุณกิ๊กฮะ ก็ถือว่าต้นสูงใหญ่พอสมควรนะ เนี่ยบางต้นก็ มีคู่แฝดนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ ดอกสวยๆฮะสีชมพู นะ ขาวๆเนี่ยชมพูจางๆก็สวยงามนะนี่กำลังตูมๆเพียบเลย อันนี้อาจจะโดนฝนนะฮะทำให้มีช้ำๆบ้างนะ ก็ถือว่าสวยเหมือนกันฮะ ส่วนตัวนี้สีออกโทน ช็อกโกแลตนะฮะมันม่วงเข้มเลยฮะเนี่ย อันนี้โดนฝนฮะโดนฝนฝนมาเมื่อเช้าแรงๆนี่ก็สีสวยเหมือนกันนะ ออกแดงๆฮะ ชมพู สวยงามเนี่ยกำลังตุมๆเพียบเลย ส่วนตัวนี้กำลังตุมๆสีชมพู นะกำลังแย้มๆออกมาเนี่ยน่าจะสวย เนี่ยน่าจะเป็นชุดนี้นี่น่าจะเป็นชุดนี้นะ เนี่ย ส่วนตัวนี้โอ้โหสีสวยบาดใจเลยฮะเนี่ย มีหลากหลายสีสวยงามนะ เนี่ย โอ้อันนี้ก็สวยฮะดอกสีออก เนี่ย แดงๆน่ารักน่ารักฮะแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ชวนชมด่างนะก็แล้วแต่ใครชอบนะใครชอบสะสมของด่างก็ได้นะราคาเดียวกันเลยนะนี่เนี่ยทุกกระถางฮะทุกกระถาง120ฮะ ทักมาได้เลย นะใครที่ ไม่ได้มาเดินตลาดนัดก็ทักไปที่เพจกิ๊กกล้วยไม้นะก็จะสามารถที่จะ ส่งให้ได้นะ กระถางแบบนี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ